ชิวๆกันไปนะครับผมมาดู <laughs> หวานเจี๊ยบนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป นะครับผมมาดู มาดิครับผมมาดู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะก็ดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมมาจองเวสองนะครับผมมาดูก็มาดูนะฮะทุนหนึ่งร้อยจะเป็นเช่นไรนะครับผมมาดูก็ ไปลุยกันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมมา let's go นะครับผม let's go นะฮะคนดู let's go นะครับผมมาดู ชิวๆกันไปนะครับผมมาดู <laughs> หวานเจี๊ยบนะครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป นะครับผมมาดู มาดิครับผมมาดู ก็มาดิครับผมมาดูแค่นั้นแหละนะฮะก็ดู ก็มาดิครับผมมาดู รัวจัดอ่ะ สุดจริงครับผมสุดจริงครับผมคนดูโอ้โห ของแท้ของแท้นะฮะท่านผู้ชม โคตรจะสุดและโคตรจะโหดและโคตรจะปัง โอ้โหหกร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับผมดูโอ้โหเกินไปหรือเปล่าครับฟู่นะครับผมดู เย้เลยนะครับผมดูโบบานไปนี่ครับผมดู โบไปอีกครับผมสิบสองบาทนะฮะคุณดู สวยจัด มาฟรีเกมเข้านะครับผมดูเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย ง่ายๆชิวๆนะฮะเขาดู โบนัสเกมของเรา <laughs> แตกกันโหดสวยๆนะครับผมมาดู โบบาไปอีกครับผม โอเคสวยเลยเนี่ยฮะบึมบัมซัมเบ้กันไปเนี่ยครับผม <laughs> โคตรโหดและโคตรจะปัง และโคตรจะอรังนะครับผมดูแค่นั้นแหละ แล้วมันสุดจัดด้วยดิคนดูโอ้โห แตกย่างดีนะครับผมดู มา แล้วยังไงนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโบบานไปเนี่ยครับผมมาดู โบบานไปนะครับผมท่านผู้ชม สวยครับผมท่านผู้ชม โบบานไปอีกครับผมสามสิบหกบาท แตกสวยๆนะครับผมมาดูโอ้โหเวลิกูดกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู และมันสุดด้วยนะครับผมดูหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมเงินรางวัล super mega นะครับเฮ้ยไม่ถึงนะฮะรางวัล mega โอ้โห จะไปซูเปอร์อย่างเดียวเลยนะครับผมดู <laughs> โอ้โห โอเคนะฮะฟรีเกมก็ถือว่าจ่ายมาสองร้อยหกสิบแปดบาทนะครับผมดู แล้วยังไงนะฮะคนดู โบบากันไปเนี่ยฮะ โบบากันไปนะฮะคนดู โบบากันไปนะฮะคนดู โบบากันไปเนี่ยครับผมดูโอ้โหสุดจริงมาโบบานไปอีก โบบานไปอีกนะครับผมดู สวยจัดเลยนะฮะคนดูโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตราย นะครับผมมาดู มาสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมหกร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับผมดู เกินไปหรือเปล่าครับฟู่นะครับผมดูโอ้โห เกินต้านนะฮะ เบ็ดสามสิบผมต้องมาต่อแล้วแหละนะฮะ โบบ้านวีครับผมมาดูบึ้มโอ้โหสวย อย่างนั้นแหละครับผมมาดูมาดิ มาดิครับผมดูโคตรโหดเบ็ดสามสิบ เฮ้ย ก็เอาเป็นว่าโอเคละกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ ถือว่าได้โคตรคุ้มแล้วนะฮะสำหรับมาจองสองนะครับผมก็ โคตรคุ้มจริงๆนะทุนแค่หนึ่งร้อยได้กำไร หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเลยนะครับวันนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมมาดูสวัสดี ครับ